เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องทินแมนและผมไผ่เช่นเดิมนะครับ โอเคครับ วันนี้เราอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Pokemon Big Boss roria Conquest นะครับ ซึ่งห่างหายกันไปนานมากๆนะครับกับ map นี้ ซึ่งคลิปนี้นั้นเราจะมาสอนจับโปเกมอนในตำนานอย่างอย่างเรจิล็อกและเรจิไอซ์และอีกตัวหนึ่งก็คือเรจิสตีลนั่นเองนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ขั้นแรกนะครับก่อนเราจะไปจับนั้น เราต้องมีโปเกมอนสองตัวนี้นะครับ ก็คือ จิราฟาริกนะครับ แล้วก็ ดาสเปซนะครับ สองตัวนี้นะครับหาหาได้จาก โอเคครับเราเริ่มจากยีราฟก่อนนะครับยีราฟหาตรงนี้นะครับ หา หาตรง ถนนตรงนี้นะครับถนนห้านั่นเอง นี่ครับตรงนี้ ตรงมาตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะมาเรามาจาก เรามาตรงนี้ครับ เมืองบิมเบอร์นะครับ เมืองบิมเบอร์แล้วเราก็ ตรงไปทางนี้เลยนะครับ โอเคครับยีราฟจะอยู่ในพุ่มนะครับ โอกาสออกค่อนข้างยากนิดนึง ส่วนดาสเปซนะครับ อยู่ที่เมืองแอริเดน นะครับแอริเดนซิตี้นะครับ โอเคครับ เราบินมาแล้วนะครับ ให้เรานั้น เดินไปเลยครับ เดินไปเรื่อยๆเลย เดินตามผมมาเลยนะครับ แล้วก็ ขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีประตูอยู่นะครับ ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับที่เป็นอ่าเหมือนเป็น ทรายสีขาวนี้นะครับ ซึ่งดาสเปซจะอยู่ในทรายสีขาวตรงนี้นะครับ ก็มาหาได้เลย เมื่อได้แล้วนะครับ ให้เราเอายีราฟนะครับ ไว้ด้านหน้าสุดของทีมนะครับ แล้วเอาดาสเปซไว้ตัวด้านตัวสุดท้ายของทีมนะครับ หลังจากนั้นเราบินไปที่เมืองที่ชื่อว่า Frostfell City นะครับ อ่า เตรียม ทุกคนนะครับต้องเตรียม ก็คือ เอช เอ็ม นี้นะครับ เอช เอ็ม Rock Climb นะครับ ติดให้กับตัวอะไรก็ได้ในทีมนะครับ แล้วก็ Rock Smash นะครับ ถ้าต่อยหินนี้ติดให้ยีราฟก็ได้นะครับเพราะยีราฟก็เรียนได้ และสเปซก็เรียนได้นะครับ โอเคครับ หลังจากมาเมืองนี้นะครับ ให้เรานั้น มาฝั่งนี้นะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาฝั่งนี้ แล้วก็เลี้ยวมาฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับ แล้วจะมีที่ให้เราปีนลงไปนะครับ นี่ครับ ตามนี้เลย พอปีนลงมานะครับ ให้เราเข้าถ้ำตรงนี้ไปเลยนะครับ พอเข้ามาแล้ว เราก็จะ เห็นตัวอักษรนี้นะครับ ให้เรากดไปเลย เราจะกดได้นะครับ ต่อเมื่อเรามียีราฟด้านหน้าสุด แล้วก็ดันสเปซตัวสุดท้ายของทีมนะครับ โอเคครับ เมื่อตอนนี้เปิดแล้วนะครับ ให้เราลงไปเลยเจอ puzzle นะครับ puzzle ให้เรากดตามนี้ครับ แดง เขียว แดง ฟ้า ฟ้า เหลือง แล้วก็เขียวนะครับ แล้วประตูก็จะเปิดนะครับ ถ้าเรากดถูกนะครับ โอเคครับ เมื่อประตูเปิดแล้วนะครับ เราก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ให้เราเดินลงไปเลย แล้วก็เจอกับหินนะครับ ให้เรากดคลิกเลยนะครับ มันจะขึ้นให้เรากดใช้ท่า Rock Smash นะครับ ต่อยไปเลย โอเคครับ แล้วเราเจอ puzzle อันต่อไปนะครับ ซึ่ง puzzle อันนี้นะครับ ให้เราเอาแต่ละสีนั้นให้มันไม่อยู่ในวง ให้มันไปอยู่ในวงของตัวเองนะครับ โอเคครับ สีฟ้านะครับ เอ๊ะ ผมกดไม่ได้ แป๊บนึงนะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ เอ๊ะ ถ้าผมกดไม่ได้แล้วเนี่ย หรือว่าบั๊ก เอ๊ะ ขอเวลาสักครู่นะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมลองไปตรงเลจินะครับ ว่ามันเปิดหรือยัง โอเคครับ อ่า ที่แรกนะครับ เลจิ เลจิ น่าจะร็อกนะครับ ตรงนี้น่าเป็นเรจิร็อกนะครับ เรจิร็อกอยู่ตรงเมืองบิมเบอร์นะครับ หลังจากเรามาแล้วให้เราไปทางนั้นเลยนะครับ ทางประตูนี้เลย เมื่อเรามาประตูนี้แล้วนะครับ ให้เราตรงไปนะครับ แล้วก็จะโผล่ที่รูทหกนะครับ อ่า ขออนุญาตข้ามเทรนเนอร์นะครับ โอเคครับ ถ้ำตรงนี้ก็จะเปิดนะครับ ตอนหลังจากที่เราทำ เปิดบล็อก puzzle นะครับ ถ้ำตรงนี้จะเปิด แล้วก็เข้า สามารถเข้าไปจับตัวของเรจิล็อกได้นะครับ จะยืนรอตรงนั้นเลย เข้าไปคุยได้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เรจิไอ เรจิไอนั้นจะอยู่แถวแถวเมือง โอเคครับ เรจิไอ เรจิไอจะ อยู่ทางประตูนะครับ ตามผมมาเลย ตรงนี้ครับ อ่า อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเข้าถ้ำตรงนั้นไปก็แล้วก็จะเจอเรจิไอยืนยืนรอเลยนะครับ เอ่อ ก่อนเข้าถ้ำจะมีคนดักอยู่หนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้นะครับ โอเคครับ เราต่อโอเค เราเข้าถ้ำตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะเรจิไอยืนรอตรงนั้นเลยนะครับ เข้าไปคุยได้เลย ตัวต่อไปนะครับ เรจิสติล เรจิสติลจะอยู่ตรงเมืองโรสโคปซิตี้นะครับ โอเคครับ เมื่อเรามาตรงนี้แล้วนะครับ ให้เรานั้นมาตรงฝั่งนี้ครับ จะมีประตูอยู่นี้นะครับ ให้เราเข้าไปเลย โอเคครับ พอเข้ามาแล้ว เราก็จะมาอยู่ที่รูทเก้านะครับ ซึ่งรูทนี้หญ้าค่อนข้างเยอะนะครับ ขออนุญาตฉีด Max Repel นะครับ โอเคครับ ตัวของ เรจิสติล นั้นจะอยู่ตรงฝั่งนี้นะครับ โอเคครับ เมื่อมาตรงนี้นะครับ ให้เรานั้นเดินนะครับ เดินตามมาเลยครับ แบบแล้วก็เดินขึ้นไปครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคครับ ถ้ำของเรจิสติลจะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านในก็จะเป็นเรจิสติลยืนรอตรงนั้นเลยนะครับ สามารถเข้าไปกดคุยเลย โอเคครับ แล้วก็ อ่ะ ผมแล้วนะครับ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ